สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูตุ๊กมีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆกันค่ะ นิทานของครูตุ๊กนะคะ จะเป็นนิทานเล่าไปวาดไปค่ะ ชื่อเรื่องว่า ตัวตุ่นกับบ่อน้ำค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
ป่าแห่งหนึ่ง มีตัวตุ่นอาศัยอยู่ ตัวตุ่นอาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้เป็นเวลานานมาก แล้วก็เลยอยากจะคิดที่จะขุดบ่อน้ำเพื่อ รองน้ำไว้กินไว้ใช้ตลอดทั้งปี ว่าแล้วเจ้าตัวตุ่นก็เดินทางออกไปหาพื้นที่สำหรับที่จะขุดบ่อน้ำ นั่นไงนั่นไง เราเจอแล้ว ที่สำหรับขุดบ่อน้ำ งั้นเราจะลงมือขุดแล้วนะ ว่าแล้วเจ้าตัวตุ่นก็ลงมือขุดบ่อน้ำเป็นวงกลม หนึ่งบ่อ โอ้ย เหนื่อยจังเลย บ่อน้ำกว่าจะขุดเสร็จใช้เวลานานเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวขอนั่งพักสักหน่อยนึงแล้วกัน ว่าแล้วเจ้าตัวตุ่นก็นั่งพัก แล้วก็หลับไป เมื่อตัวตุ่นตื่นขึ้นมา ก็พบว่า บ่อน้ำ กว้างยาวไกล แต่ว่าตัวตุ่นอยากจะขุดบ่อน้ำเพิ่ม ตัวตุ่นก็เลย เริ่มลงมือขุดอีกหนึ่งครั้ง ให้บ่อน้ำยาวกว้างออกไป ขุดไปขุดไป จนกระทั่งบ่อน้ำมีความยาว แต่ว่า เอ๊ะ นั่นวงกลมอะไรน่ะ เจ้าตัวตุ่นเห็นวงกลมสีขาวหนึ่งวง เจ้าตัวตุ่นก็เลยไปดูใกล้ๆ อ้าว มีอะไรเป็น วงอีกหนึ่งวงซ้อนกันอยู่ สงสัยเป็นดินสีดำแน่เลย เดี๋ยวเดินไปดูใกล้ๆหน่อยสิ ว่าแล้วเจ้าตัวตุ่นก็เดินเข้าไปดูวงกลมสีดำนั้นนะคะ ยิ่งเดินเข้าไปใกล้เท่าไหร่ ใกล้เท่าไหร่ วงกลมก็เป็นสีดำเท่านั้น โอ้โห ก้อนดินสีดำนี่เอง เอ๊ะ มันจะทำให้บ่อน้ำเรา รั่วหรือเปล่าเนี่ย ว่าแล้วเจ้าตุ่นก็เลยเดินดูไปรอบๆ แต่ปรากฏว่าน้ำก็ไม่ไหลออกไป เจ้าตุ่นมองไปเห็นรอยแยกสีดำยาวออกไป เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นรอยตรงนี้ น้ำอาจจะรั่วก็ได้ จะทำยังไงดีล่ะ ว่าแล้วเจ้าตุ่นก็คิดไปหาวิธีที่จะอุดรอยแยกนั้น เรากลับบ้านไปก่อนดีกว่า ไปหาเครื่องมือที่จะมาอุดรอยแยกนี้ดีกว่า ว่าแล้วเจ้าตุ่นก็เดินทางกลับบ้านไป เช้าวันรุ่งขึ้น เจ้าตุ่นเดินทางมาที่บ่อน้ำแห่งนี้อีก โอ้ น้ำก็ยังเต็มบ่ออยู่นี่นา งั้นแสดงว่าน้ำไม่รั่วแล้ว แต่เอ๊ะ บ่อน้ำเนี่ยมันจะพอใช้ตลอดทั้งปีไหมนะ เราขุดเพิ่มดีกว่า ว่าแล้วเจ้าตัวตุ่นก็เลยขุดบ่อน้ำเพิ่มอีก เป็นบ่อที่หนึ่ง บ่อที่สอง บ่อที่สาม และบ่อที่สี่ โอ้โห ได้ตั้ง4บ่อแล้ว เราจะไม่ขุดเพิ่มอีกแล้วล่ะ ไม่มีที่จะขุดแล้ว โห เรามีบ่อน้ำ มีน้ำเต็มทุกบ่อเลย แต่เอ๊ะ นั่นอะไรอะ ทำไมดินถึงแยกออกมาเป็นแบบนั้น ว่าแล้วเจ้าตุ่นก็เดินเข้าไปดู ปรากฏว่าเป็นดินของบ่อน้ำแยกออกไป เป็นสามเหลี่ยมเลย เอ๊ะ มันจะมีรอยรั่วไหมเนี่ย ทำยังไงดีล่ะ เจ้าตัวตุ่นเดินเข้าไปใกล้อีก ใกล้อีก โอ้ ก็ไปเห็นน้ำในบ่อวนเป็นวงที่หนึ่ง วนเป็นวงที่สอง วนเป็นวงที่สาม แล้วก็วนเป็นวงที่สี่ โอ้ย แย่แน่ๆเลย น้ำวนอย่างนี้ แล้วเราจะใช้น้ำได้ยังไง เทวดาจ๋า เทวดาจ๋า ช่วยตุ่นที ช่วยสั่งไม่ให้น้ำมันวนทีเถิด เจ้าตุ่นร้องดังไปทั่ว จนได้ยินไปถึงเทวดาที่อยู่บนฟ้า เทวดาเห็นเจ้าตุ่นร้องคร่ำครวญก็เลยสงสาร เอาละ เดี๋ยวเรานะ จะเสกคาถาทำให้น้ำไม่วน ว่าแล้ว เทวดาก็ส่งคาถามา ส่งคาถามาโอมาลุกคุกคุยคุกคุย จงทำให้น้ำเลิกวน เดี๋ยวนี้ บ่อที่หนึ่ง บ่อที่สอง บ่อที่สาม แล้วก็บ่อที่สี่ น้ำจงหยุดหมุนเดี๋ยวนี้ โอ้ เจ้าตุ่นเห็นน้ำหยุดนิ่ง โอ้ ดีใจจัง น้ำหยุดหมุนแล้ว ชัยโย ว่าแล้วเจ้าตุ่นก็เดินไปรอบๆบ่อน้ำอีกครั้งหนึ่ง บ่อน้ำมีน้ำสีขาวใสบริสุทธิ์ เจ้าตุ่นดีใจมาก ชัยโย เราจะมีน้ำไว้ใช้ตลอดปีแล้ว นิทานเรื่องนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เด็กๆเห็นไหมคะ ว่ากลายเป็นรูปอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เป็นรูปเต่านั่นเองค่ะ เด็กๆนะคะ ลองฟังแล้วก็วาดไปตามที่ครูตุ๊กบอกนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ถ้าเด็กๆวาดได้แล้ว อย่าลืมส่งผลงานมาให้ครูตุ๊กดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูตุ๊กลาเด็กๆไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ